ค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตหน้าร้านกันรอบเย็น เย็นวันจันทร์ที่ 24 มีนาคม 2568 นะคะแม่ค้าไม่ได้อัปเดตมาน่าจะประมาณ 3 วันเนาะ พอดีแม่ค้าลงไปไหว้เชงเม้งเพิ่งขึ้นมาเมื่อตอนกลางวันนี้เองค่ะ ก็เลยได้เพิ่งมาอัปเดตหน้าร้านนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 0804141669 แล้วก็มี 0850876581 นะคะ ร้านของเราจำหน่ายเงินสด แล้วก็รับลูกค้าที่ยื่นกู้ผ่านธกสผ่านสหกรณ์ที่ทำเรื่องประเมินไว้แล้วนะคะ แล้วก็ค่อยมาเอาเอกสารสัญญาการจอง แล้วก็พวกสำเนาเอกสารต่างๆ กลับไปแนบยื่นเพิ่มตามขั้นตอนนะคะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงค่ะ คันแรกนะคะ B2440S ค่ะ 2440S คันนี้จดทะเบียนปี 62 ตัวรถโครงกันอ้อย แล้วก็มีโรตารี่ RX 85B ค่ะ ตัวนี้เป็น B24 นะคะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ คันนี้อยู่ที่ 400 กว่าชั่วโมงนะคะ 400 กว่าชั่วโมง สวยเดิมทั้งคันเลยค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 239,000 บาทค่ะ 239,000 บาทนะคะ ท่านไหนหารถเข้าร่องอ้อยอยู่ก็มีคันนี้นำเสนอค่ะ ถัดมาค่ะ L4018 SP ปี 65 ค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนตราช้างตรงตามรุ่นตามสเปคนะคะ สวยเดิมทั้งคันค่ะ 540 ชั่วโมงค่ะ 449,000 บาทค่ะ 449,000 บาทค่ะสำหรับ L4018 SP 540 ชั่วโมงปี 65 ค่ะ ถัดมาค่ะ L3218 SP ปี 64 นะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็ให้ผานบุกเบิกมาสวยครบทุกจุดอีกเช่นเดียวกันค่ะ คัดเกรด A มาให้แบบเรียงหน้าตักให้เลยนะคะ คัดเกรด A สวยเดิมทั้งคันมาให้เลยค่ะ ปี 64 คันนี้อยู่ที่ 1,000 ชั่วโมงค่ะ 329,000 บาทค่ะ ถัดมาค่ะ L4018 SP คันนี้จดปี 66 นะคะ ตัวรถหน้ากากผานดันดิน ผานใหม่ของตราเพชรใบ 22 นิ้ว 5 ใบค่ะ สวยเดิมทั้งคันปี 66 เลยนะคะ 900 ชั่วโมงการทำงาน 429,000 บาทค่ะ สวยๆ อีกคันหนึ่งค่ะ L4018 SP ปี 65 900 ชั่วโมงค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็ผานพวนค่ะ สวยเดิมทั้งคันอีกเช่นเดียวกันค่ะ 439,000 บาทค่ะ 439,000 บาทค่ะ ถัดมาค่ะ L4018 เป็นตัว DT ค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดิน แล้วก็ให้ผานพวนมาตรงตามรุ่นตามสเปคสวยเดิมทั้งคัน แต่ว่าเป็นตัว DT ปี 62 นะคะ 349,000 บาทค่ะ 349,000 บาทค่ะ ถัดมาค่ะ L4708 เป็นตัว DT ติดสติกเกอร์ SP เก็บเช็คสภาพไว้ให้พร้อมใช้นะคะ ใบดันดินด้านหน้า ใบเกตด้านหน้า เราใส่ให้ใหม่ ใส่ยางใหม่ให้อีก 4 เส้น แล้วก็ได้ผานพวนใหม่ของตาเพชรใบ 22 นิ้ว 5 ใบค่ะ 369,000 บาทค่ะ 369,000 บาทค่ะสำหรับ L4708 ตัว DT ค่ะ ถัดมาค่ะ ตัวนี้เป็นตัว SP ค่ะ เสาเหลี่ยมกับเสากลมเนาะ ตัว 47 SP ตัวรถผานดันดินแล้วก็มากับผานพวนใบ 22 นิ้วตาช้างมือ 2 เก็บเช็คสภาพไว้ให้พร้อมใช้ได้ยางใหม่ 4 เส้นสเปคเหมือนกันเลยค่ะ ตัว DT กับตัว SP ต่างกันที่ตัว DT ได้หางใหม่ ตัว SP ได้หางมือ 2 สเปคคล้ายๆกันค่ะ 379,000 บาทค่ะ ค่ะ ถัดมา L5018 SP ปี 63 ค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดิน แล้วก็ให้ผานพวนใหม่ของตราเพชรใบ 24 นิ้วค่ะ 5 ใบนะคะ อันนี้ให้ดูหางฝั่งนี้ก่อนค่ะ ใส่ยางใหม่ให้อีก 4 เส้นนะคะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยค่ะ 489,000 บาทค่ะ 489,000 บาทค่ะ MU 5501 ค่ะ MU 5501 ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็ผานพวนเก็บเช็คสภาพไว้ให้เรียบร้อย ตัวรถนี้เป็นสีเดิมทั้งคันค่ะ คันนี้ปี 62 ได้ยางหลังใหม่ด้วยนะคะ 469,000 บาทค่ะ 469,000 บาท MU 5501 ค่ะ ถัดมาค่ะ L3608 คันนี้เป็นตัว SP ปี 57 ค่ะ ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนตาช้างนะคะ สวยๆเดิมสวยๆเลยค่ะคันนี้ ด้านท้าย สวยๆเลยนะคะ รถไล่มาแท้ๆค่ะ เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนยางมานะคะ ยังดอกยังสูงสภาพ 80-85% เลยค่ะ สีเดิม ตรงหัวกระโปรง ตรงนี้ก็สีเดิมเป็นขัดเงาขึ้นมานะคะ ส่วน ตัวพื้นตัวท้ายตัวบังโคลนซ้ายขวานี้ทางเราเก็บสีหลังคาเราเปลี่ยนให้ใหม่เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 289,000 บาทค่ะ ใบเกรดเต็มๆเลยนะคะ ใบเกรดสวยๆเลยค่ะ รถไล่มาแท้ๆเลยค่ะ 289,000 บาทกับ L3608 SP คันนี้ยังไม่ผ่านการรีวิวนะคะ รถเพิ่งเข้ามาเพิ่ง เก็บเพิ่งเสร็จนะคะ ส่วนเพิ่มเติมถ้าลูกค้า อยากให้เก็บ ตัวเล็กน้อยด้านหน้านี้ก็เก็บให้ได้นะคะ คือตอนนี้ยังไม่ทันได้เก็บเนาะแม่ค้าเอาสีเดิมๆพวกนี้ไว้ให้ดูก่อน แล้วก็ภายในคานแล้วก็พวกภายในห้องเครื่องอย่างเงี้ยแม่ค้ายังเก็บเดิมๆไว้ให้ดูนะคะ สวยๆเลยค่ะ 289,000 บาทค่ะ ยันมา51แรงติดจองค่ะ ลูกค้าอำเภอโพนจังหวัดขอนแก่นค่ะ ถัดมาค่ะ M7040 คันนี้จดปี 63 ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มี ผานพวนนะคะผานพวนให้ทีมงานเก็บทำสีให้แล้วนะคะ สวยสดงดงามค่ะ ใบคัดท้ายก็เปลี่ยนให้แล้วนะ ค่ะตค2233ค่ะ ตัวนี้เล่มทะเบียนชุดโอนลอยมีให้ครบนะคะ ภายใน ท้ายสวยๆเลยค่ะ สีเดิมๆเอาไว้ให้ดูนะคะ 599,000 บาทค่ะ 599,000 บาทค่ะ ห้องเครื่องสวยๆนะคะ คันนี้เราเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะสำหรับ M7040 ปี 63 ค่ะ เก่านอก L เก่านอกเก่าไทย L240 ตัวรถตัวตัดหญ้า ตัวตัดหญ้านี้ขนาด1เมตร20เซนนะคะ1เมตร20เซนค่ะ ตัวรถสวยๆเลยนะคะ จบอยู่ที่ 70,000 บาทค่ะ คันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ พร้อมใช้งานแต่ว่าขายตามสภาพนะคะ 70,000 บาทค่ะ ตัวยกล่อง 18,500 ค่ะ ริปเปอร์ 17,000 ริปเปอร์ตัวนี้ 29,000 ค่ะ ผานของ วิเชียนผาน6ใบ24ค่ะ อยู่ที่ 33,000 บาทค่ะ ผานเบิก 27,000 ค่ะ ใส่ 47 ใส่ 50 ผาน 3 ใบค่ะ ผานพวนของใหม่ของตาเพชรใบ 22 นิ้ว 5 ใบ 29,500 ใบ 24 5 ใบอยู่ที่ 38,500 ขุดมัน 12,500 13,500 ค่ะ แล้วก็มี B2140 คันนี้จดทะเบียนปี 65 นะคะ ตัวรถแล้วก็โรตารี่ RX 85B ค่ะ ปี 65 นะคะ สวยๆ ใช้งานน้อยๆ ค่ะ ไม่ถึงน่าจะร้อยนิดๆนะคะ อยู่ที่ 199,000 บาทค่ะ 199,000 บาท B2140S ค่ะ L50 ติดจองรอส่งค่ะ พวกตัวตัดหญ้าราคาเดิมนะคะ1เมตร20เซนอยู่ที่ 25,500 1เมตร40เซนอยู่ที่ 27,500 ค่ะโรตารี่มือสองไม่มีเลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีสักสเปคเลย มีแต่ของใหม่ของบริษัทโชคชัย CAM ค่ะ1เมตร85 ราคา 55,000 1เมตร65 อยู่ที่ 49,000 ค่ะ ตัวนี้ L3608DT ตัวรถผานดันดินผานพวนแล้วก็มีโรตารี่ค่ะเตรียมจัดส่งพรุ่งนี้เช้าแวงใหญ่ขอนแก่นนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ อันนี้กำลังจะเก็บ L4508 ตัว DT อยู่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับการอัปเดตหน้าร้านรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงของว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ 0804141669 แล้วก็ 0850876581 ค่ะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึง 17.30 น.ไม่มีวันหยุดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของแม่ค้าด้วยนะคะ เจ้าของร้านรีวิวรถไถเองขายสินค้าเองค่ะ ไม่มีเซลล์นะคะ ร้านเราขายกันเองค่ะ ฝากด้วยนะคะสำหรับรถไถมือสองค่ะ